มาครับคลิปนี้ก็จะเอามาฝากกันอีกครั้งนะครับสำหรับเบ้าขนมครกขึ้นสนิมนะครับหลายคนที่คงเคยเจอปัญหาใช่ไหมครับนี่ครับเบ้าขนมครกที่ขึ้นสนิมแบบนี้นะครับและไม่รู้จะแก้ยังไงแก้แบบไหนครับนะมาดูครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงตู่จะเอามาฝากกันนะครับวิธีแก้ไขปัญหา สนิมขึ้นเบ้าขนมครกนะครับนะวิธีแก้นะครับง่ายๆเลยครับให้เราขั้นแรกครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องใช้ครับกระดาษทรายนะครับดูนี่ครับกระดาษทรายเบอร์100นะครับนี่นะนี่ครับ กระดาษทรายเบอร์100ครับขัดก่อนนะครับหากว่าเบ้าขนมครกขึ้นสนิมเยอะนะครับเราต้องขัดด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับเพราะขัดด้วยกระดาษทรายเนี่ยยังไงก็ชัวร์ที่สุดครับออกแน่นอนครับนี่ครับขัดครับอย่างนี้นะครับขัดก่อน เห็นครับขัดเนี่ยขัดบริเวณที่มีสนิมครับขัดหมดครับขัดหมดครับนะขัดไปเรื่อยๆครับขัดไปเรื่อยๆนะนี่ครับ เนี่ยขัดอย่างเงี้ยขัดอย่างนี้ครับขัดทุกซอกทุกมุมครับตรงไหนที่มีสนิมครับขัดไปครับขัดไปเรื่อยๆครับในหลุมเลยตรงไหนครับขัดไปในหลุมก็ขัดไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับตรงเนี้ยตรงไหนที่มีสนิมเนี่ยขัดไปครับขัดไป นะครับเนี่ยขัดไปเรื่อยๆครับขัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ขัดไปครับจนกว่าสนิมครับจะออกจนหมดนะครับนะขัดให้หมดนะครับแบบนี้เลยนี่นะครับนะ นี่ครับ ขัดไปเรื่อยๆครับพอขัดเสร็จครับเราก็จะเอาไปล้างน้ำครับเห็นไหมนี่ขัดเสร็จแล้วครับนี่นะพอขัดเสร็จครับเราก็จะมาล้างน้ำครับนี่เห็นไหมขัดแล้วครับที่ขัดแล้วนะ ทีนี้ล้างน้ำนะครับให้เรา ล้างกับฝอยขัดหม้อแบบนี้นะครับนะอย่างนี้นะครับนี่นะนี่ครับแบบนี้ ล้างน้ำแรกนะครับเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวเราต้องล้างด้วยกับน้ำยาสไลด์นะครับนะน้ำแรกครับน้ำแรกก็คือเราจะต้องล้างด้วยน้ำเปล่านะครับนะล้างน้ำเปล่าก่อนน้ำแรกนะครับ นี่ครับขัดด้วยก่อนน้ำเปล่าก่อนครับขัดก่อนนะ นี่นะครับขัดอย่างนี้ขัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับทุกหลุมครับนี้ครับหลังจากที่เราขัดด้วยกระดาษทรายเสร็จครับก็ต้องเอามาล้างน้ำแบบนี้นะครับนะนี่ครับล้างน้ำเปล่าก่อนนะขัดด้วยน้ำเปล่าก่อน พอขัดด้วยน้ำเปล่าเสร็จนะครับทีนี้เราก็จะต้องมาขัด กับน้ำยาสไลด์นี้ครับนี่นะครับ ขัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนี่ใส่ลงไปครับแล้วก็ ขัดล้างครับ ล้างประมาณ 2-3 น้ำนะครับนะนี่ครับล้าง 2-3 น้ำนะครับนะล้างสนิมออกนะนี่ครับ ล้างเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอย่างนี้ขัดไปเรื่อยๆครับขัดทุกซอกทุกมุมครับขัดในหลุมด้วยนะครับนะนี่เลย นะครับนี่ครับนี่คือวิธีการ แก้ปัญหาสนิมขึ้นเบ้าของนะครับนะดูครับดูแล้วก็นำวิธีนี้ครับไปปรับใช้หรือเอาใช้ได้นะครับนะผมก็เอาคลิปนี้มาฝากดูเพื่อดูนะครับดู นี่ครับดูนะครับพอล้างเสร็จครับเราขัดเสร็จแล้วดูครับล้างนะครับดูนะ นี่ครับเห็นไหมครับพอขัดสนิมเสร็จและล้างเสร็จปั๊บจะเอามา แบบนี้ครับครับมันจะไม่มีสนิมเลยเห็นไหมครับพอเสร็จนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาไปเผากับมะพร้าวขูดขาวนะครับเผาเหมือนตอนที่เราซื้อเบ้าใหม่นะครับเผาคล้ายกันเหมือนกันเลยนะครับนะสูตรวิธีเผายังไงเผาแบบไหนนะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูในคลิปได้ครับมีคลิปวิธีการเผาเบ้าพกนะใช้วิธีเดียวกันครับใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับนะเผาเมื่อขัดเสร็จล้างเสร็จนะครับเราก็ต้องไปเผาครับเพื่อ ล้างเชื้อสนิมนะครับนะ